ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นหมากนาว หมากนาวสี
เป็นลูกลายเลย
บ่แม่นเนาะครับหมากนาวสีมันจะเปลือกหนาอันนี้หมากนาวแป้น
ว่าเป็นลูกลายเลยได้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่
ลูกหน่อยก็เป็นมัน10นี่แหละหากระเจ้า
น้องมะนาว
แม่หน่วยนะใกล้สิใช้หน่วยเดียว
เห็นตีนางดอกลงน้องมะนาวเกมบักนาว
ผู้
<laughs> ใช่
ฉันเห็นลูกมันดกๆนะหากระเจ้าน่ะ 4-5 ลูก้
โอ
กับหน่วย
เป็นจุ่มอยู่
จุ่มอยู่
ผมมะนาวไปสู้สู้สู้
สู้ๆน้องมะนาวสู้ๆเพิ่นให้กำลังใจแม่เพิ่นเด้
เต้ยเต้ยสู้สู้
เตยเตยสู้ๆว่ะ
สาวมะนาว สู้สู้สู้
สู้ๆ อะไรแม่ท่านไปเป็นพรีเซนเตอร์ต้นมะนาวฮะ อ้าวรองเท้าก็บ่ได้ใส่บาดนี้สิไปได้อะ นั่นน่ะจุ่มโพูนจุ่มหลายหมากอยู่
ลูกน่ะก็หาสี่ลูกใหญ่แล้วนะ
เรื่องของมะนาว
ใหญ่
อันนี้พระอีตู เป็นหยังเขาเจ้าจะเอิ้นพระอีตูนะ ก็เขาจะเรียกพระอีตูนะ
เกี่ยวหายกับทุ่งว่านเนี่ยบักไงมา
ก็เขาจะเอิ้นพระอีตูนะซาน
ฮะมือละ4 หน่วย 3 หน่วยอันนี้
อ้าว คุณทำอะไรอ่ะคุณจะมาขโมยมะนาวใช่ไหม แบบนี้ต้องขึ้นบ้านพ่อใหญ่บ้านแล้วแบบนี้
นี่ก็คือจอ ฮะ
ขาสั้นแล้วพ่อใหญ่สีบ่ยอม
ฉีดยาเพิ่นได้นี่
อุตส่าห์เผามักนาว <laughs> กำลังจ่อเนาะงามงามน้ำ
คือสิได้ คือสิได้กินหมากละบัดนี้กูก็เอาไปดมแหละ
<coughs> อันน่ะซานไปแล้วเนี่ยเอาอันน่ะ เอาไอ้ แกบนั้นมาโรยรอบๆแต่ว่าบ่ให้โดนเหงามันนะอยู่
เมื่อละโรยน่ะลูกนี่ไก่เด็กนึง
โรยอัน โรยสีอัน
บูชาไว้เอาชาไว้
ใกล้เงามันน่ะนะบ่ให้โรยใกล้เงา
พันพัน
ผู้พันกับพันเกือบขาด มันง่าไม้บ่ขึ้นมานี่
เนี่ยดอกมันละนี่เดี๋ยวจ่ออะไรนี่
ง่าไม้บ่ขึ้นมานี่ตัวที่เราพันเกือบขาดว่าหั่นน่ะ
ขีดปงไว้เด็ก
ซานเบี้ยมหุ่งนี่อัน เสียหญ้าอะไรกันบำรุงเอาบ่แล้วใหญ่เด้นี่
แล้วนางเรามาปลูก
บ่
เรามาปลูกได้เลยนะ
นี่เดี๋ยวให้ เราสิได้กินแล้วนี่จะไหนเอาอันนั้นมาใส่
ของเฮาแล้วเฮาดึงถิ่มลงบกเป็นมันเหี่ยว
นะมักน้ำก็ขึ้นเลยมักน้ำก็เลื่อยเครือเลย
หน้าพี่ก็ไว้
เฮ็ดห่างใส่บัดนี้ โอ้ต้องเฮ็ดห่างใส่นี่ไปตัดไม้มาเฮ็ดห่างเลย
ลูกแน่ใจจะใสแล้ว
แจ๋วเลย
ว่าแล้วมากระจกมาสร้างให้เรื่องมัน
นี่มากระจกมาใส่อีกแล้ว
เอาไว้เลยแล้วจ้อง ล็อกมันอยู่จะไร
เทต้นนี้ก็ได้
ใส่มักหอยน่ะคือบ่เบิ่ง
ต้นนี้เขาก็ดึงถิ่มได้
ดึงซ้ายไปให้ใส่ให้แม่นะ
เอาแล้ว
ไปเลย
ดึงไปในซานล่างในหอยนะโอ้จักล่างนะ
ห้อย
อะไรเขาแปลคือหา
เอาแล้
เฮ้
ใช้ยางไว้นี่
ต้องใช้สายยางถือบางกี้นี่เห็นแหละ
พยายามขี่ไปจัก นี่ผมอยากจ้าอยู่
อ้าว
จัดไป
ที่
เกือบไปใช้ละบาทเกือบไปคานอะไร
โอ้มันยากได้นี่ มันแก่โตเขากับตัดไปแช่น้ำออกโต
ปลูกยากวะ
มันก็ปลูกอะไรมองเอา
บ่มันปลูกยาก
ปลูกยากในผักแพรวคัน
ตายแล้วต้องมีขาด
มันมักสอบอยู่ในโฮมผักแพรวนะ
เพาะใหม่
เสือเอียนโคกเลยเนาะ
งามไปออกไม่หรอกงาม
คักอะไรผักแพรวงามมาดี
มันแก่แล้ว มันแก่เด็ดไปแล้ว
อย่ามาเบิ่งหอยพี่น้องมาเบิ่งหอยนำกันเรื่องของหอยหอย กล้องโกโปรได้ซ่าเนี่ย โกโปรของแท้เนี่ย เอ้ยเนาะนี่ ปลาซ็อกเกอร์ทุกคนปลาซ็อกเกอร์ เห็นเขาลงในคลิปเขาเห็นเมนูยำปลาซ็อกเกอร์น่าเป็นตะกินอยู่เลยแหละ ประเทศนอกเขากินเฉยได้ปลาซ็อกเกอร์นะ
น้ำมันหุ้งเป็นตำถั่วไข่ โคตร หาแนวแขกตำนอน
โอ้ปลาซ็อกเกอร์ บักหอยพี่น้องบักหอยโอ้บักหอยเน่า ปล่อยหลายโพดเลยตอนมาโฮมกันน่ะมันแออัดมัน ขาดออกซิเจนมันก็ตายแล้วหอยมันอยู่ธรรมชาติ ติดมือขนาดเลยเว้นหาอร่อยมึงเอ้ยไปแล้ว เกลือก็บริใส่
กินข้าวแล้ว
ไป กินข้าวก่อนบัน โอ้สัญญาณไวไฟมาถึงเสยแล้วนี่ มาล่ามาแล้วบ่
เริ่มมาเด้อ
ว้า
มันไปน้อยอยู่เลย
นึกว่ายังนอนอยู่ เอาละบ่น้ำกิน โอ้ยกล้วยทันละสุก
นี่ใส่แต่ไข่อย่างเดียวเสียไปเลย เอามือนวดเนื้อของเนื้ออันนี้ มีแต่ไก่มีแต่ไข่ เนาะ
ยังไง มัน เป็นตาอยู่บ่ กินข้าวบานป้าโถเมนู มีทั้งผัดข้าวมีทั้งแกงเห็ด แกงเห็ดโคน ทอดเนื้อ
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งก็มี
มาเด้อมาเด้อ
ตอนนั่งไปให้มาเด้อ
เห็นยังเงียบจ้ะ
ไปใส่เลยคือเงียบบัด
ก็ออกไปถึงแห่งคนไปเลย
อ้าว นี่นั่นบ่
เอาคือมาแกงอะไรไป
โอเคกินข้าวก่อนบัดทุกคนเลย
ไม่แกงทั้งแกงทั้ง